I think we should split into two groups.
And cover more ground. Good idea.
Behold my genius. Uh, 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 uh. Cash first.
All the materials I collected for your little pet projects don't count for anything.
My brilliant badass work is worth every dime, you know it.
Well, your quality control sucks ass, and you know that.
Or maybe don't let the demon smack you around so much.
Whatever.
Hmm. I am truly gifted. <laughs> It's a work of art.
<laughs> Oh, so you're an artist now, huh?
Yes, I am. Got any questions, little chicken? My grandmother was called the forty-five caliber virtuoso, legendary gunsmith. I hope to be like her someday, an artist and a lethal artisan. Everything I create is art, whether it's a gun or a steel pot to cook birds in. Hmm. Any more questions? Huh? Little chickie.
I'll take my leave now. And if I don't see you along the way, I'll see you at the bottom of the Qliphoth.
Sure. What are you gonna do?
I gotta shake the cobwebs out. I'll let you know. Hey, you got any more questions? Better ask it now. I can't read minds. Ooh, well, yeah.
โอเค สวัสดีครับผม วันนี้ Awesome ที วี ในเกม Devil May Cry 5 นะครับ วันนี้เราจะมาดูใน part ที่ สาม กันนะครับ หลังจากเหตุการณ์ที่ สอง ตอนที่แล้วนะครับ ที่เนโรได้บุกเข้ามาในเมืองนะฮะ ตอนนี้ก็มีการแยกทีมกันกับ V นะครับ ตอนนี้ก็เตรียมที่จะไปลุยฉากต่อไปนะครับ
All right, move out!
หลักง่วงง่วง เช้าอยู่เช้าอยู่ นิโค
So much for teamwork.
โคตรจะทีมเวิร์กสุดยอดไปเลย โอเคนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนกับภาคที่สี่นะฮะที่จะเป็นใหญ่นะครับ ที่จะให้เราดึงขึ้นไปนะเล็งครับผม แล้วก็พุ่งปุ๊บ โอเคผมชอบที่มันมีศัตรูเก่าๆนะครับ ที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่ภาคหนึ่ง สอง สาม แล้วกลับมาให้เราได้เล่นสู้กับพวกมันอีกรอบนึงนะเพราะมันเป็นการบุกของพวกปีศาจนะครับเขาพยายามที่จะมีคอนเซ็ปต์ตัวเดิมๆนะอ่า มา ยิงฟันฟัน สวย โอเค เรียบร้อยครับผม ตรงนี้เดี๋ยวจะมีเป็นเส้นทางไปต่อนะครับโอเคไปครับโอเค
Think I'll handle the closer one first. Gotta start somewhere.
ต้องไปให้ใกล้เจ้าต้นไม้อันนี้นะฮะ ต้องหาเส้นทางไปครับเหมือนกับเนโรจะหาเส้นทางไปอยู่นะครับตรงนี้ โอเคเหมือนกับว่าในเนื้อเรื่องนี้จะให้เราไปจัดการเจ้าพวกต้นไม้นะ เหมือนกับว่า เหมือนกับการ์ตูนเรื่องหนึ่งที่ต้องไปไล่ตามจัดการตามหอคอยก่อนครับ ก็จะเป็นตามคอนเซปต์ของ Devil May Cry นะ โอเคเราหามุมได้ละ ไปครับผมปุ๊บ มาเลยครับ อย่าได้ช้าจัดไป นี่ นี่นะสวย ต่อ มา ก็ขโมยขโมยโดนยิงเลย ยังไง มายิงฟันฟัน Devil Breaker ผมไม่ค่อยได้ใช้เลยครับ วิผมเกลียดตัวเนี้ย มา ยังอยู่ ยังอยู่เหรอโอ้โห อาจจะไม่ได้เทพนะครับเพื่อนๆ เพราะว่า อะไรยังทำคอมโบไม่ค่อยได้ครับ ชาร์จไม่โดนครับผลักไป โอ้โหเดี๋ยวฟันหนึ่งทีนะ งานเข้าแล้ว มา อ๋อวีก็อยู่มีการบวกกันอยู่ฝั่งนู้นนะวีก็ตีกันอยู่ตรงนั้นนะ โอ้โห ผมจะมองวีไม่มองศัตรูของเราเลยครับตอนนี้ จัดไป โอ้ เดี๋ยวเราคงจะได้เล่นวีในเร็วๆนี้นะครับโอเค อืมมาสวนเลย มา มาโอเค โดนฟันไปสองทียังได้แรงเอ ยังงงตัวเองอยู่ โอเคไปต่อครับ ไปต่อเลยไม่รอแล้วนะ โอเคครับไป ตรงนี้เป็นต้นไม้ปีศาจนะครับต้องไป ทางท่อระบายน้ำแล้วเหรอ จะเจอจระเข้ไหมเนี่ย
So this Qliphoth.
นี่ไง
Screw it. We're taking this fucking thing down.
ต้องเข้าไป ทางใต้ท่อระบายน้ำจริงๆด้วยโอเคมีเส้นทางเดียวครับเดี๋ยวเราต้องนี่ก่อน ต้องยิงให้มันนี่นะ วงกลมไม่ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ผมหาของก่อน โอเค ภาพค่อนข้างลื่นเลยนะฮะมันแต่ว่ามุมกล้องผมก็ รู้สึกว่ามันเหมือนภาคที่สี่เลยมุมกล้องค่อนข้างที่จะบีบเราหน่อยๆพยายามให้กว้างมากเพราะว่ามันไม่ใช่เกม Open World นะครับมันเป็นเกมแบบว่า นี่อยู่ โอเค ยิงยิงไม่โดนเดี๋ยวยิงใหม่ครับ เดี๋ยวเก็บของก่อน โอเค หมดแล้วมั้งเหลืออะไร เดี๋ยวนะหมดแล้วไปไม่ได้ต้องปีนอย่างเดียวนะฮะ เอ้ยเหลืออะไรวะเนี่ยยิงก่อน ฟันไม่ได้ใช่ไหมต้องยิงอย่างเดียวโอเค โอเค ไป ปึ๊บโอเค กว่าจะได้มา ฟัน ไปครับ เข้าไปแล้ว โอเค เราเข้ามาในท่อระบายน้ำแล้ว ต้องจัดการ เจ้าต้นไม้ปีศาจ
Oh, great.
เยี่ยมไป เลย
Now the roots are in my way.
จัดการลากของมัน โอเคนะครับ จริงๆเกมนี้นะครับเออ Red Oak ไม่ได้ ไม่ได้จำเป็นต้องซื้อขนาดนั้นนะครับมันก็มีให้เก็บตามฉากนะเขาแค่เป็นทางเลือกเฉยๆมา ฟัน มามา ฟันฟันมา มาทีนึง สวย ฟันฟันยิง นี่ จัดไป ไปไปต่อครับ
These roots have to be coming from somewhere.
ยามไอ้ลากมันอยู่แถวนี้โอเค ก็เป็นการไล่ตามจัดการเจ้าพวก ต้นไม้ปีศาจนะครับ ค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยดูท่าทางแล้วมาอีกแล้วฮะ ตรงนี้มีอะไรไหมครับ โอ้โหกดผิดโอ้ติดไฟเลยติดไฟ มีติดไฟนะครับ มาโอ้โห ติดไฟเรื่อยๆลดด้วยนะ มา อ่ายิง ผลักไปครับ เมื่อไหร่จะหมดโอเคหมดแล้ว อ่า ฟัน อ่าตีฟัน สวยงาม เรียบร้อย ดึง มา โอเค ปึ๊บ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ ยังเหลืออยู่ รีบข้ามได้ มา มา มันบ้าละมันบ้าอีกแล้ว หลบ เออระเบิด โอ้โหโดนฟันครับโดนระเบิดไปหนึ่งช็อตสวยงาม ไม่เป็นไรเลย ไม่เอาหมัดไปเอาหมัดไป สวย เออเจอหมัดครับผม จริงๆอันนี้มันก็ดีนะแต่ว่ามันค่อนข้าง บางนะไอ้เจ้าหมัดเนี่ย damage บางมากแต่ว่าความป่วนของมันนี่ใช้ได้เลย
Bingo.
มาแล้วตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อไอตัวภาคสี่นะครับไอที่มันเป็นวิญญาณนะ ที่ต้องจัดการไอเจ้า เส้นผมมันก่อนนะ มันยังไม่ตายนะครับมันก็โผล่มามีกรรไกรด้วยนึกว่า Clock Tower นึกว่าตัวใน Clock Tower
You want me to follow you? No way, asshole. You bring that shit to me. Without strength, you can't protect anything. I know that.
อืมนิ โค
You're up, Nico.
ต้องเรียกนิโคมา โอเคเรียกมาแล้วครับ
You know I got you covered, asshole.
โอเคเราเรียกนิโคมาได้แล้วครับตอนนี้เดี๋ยวเราผมจะอัปเกรด พวก skill หน่อยนะฮะซึ่งดูท่าทาง แล้วก็มีเงินอยู่นะครับ
There's no such thing as too prepared.
มีเงินพอได้อยู่นะฮะ ตรงนี้นะครับ โอเค ก็เป็นอันเรียบร้อยครับผมทำการอัปเกรดหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปลุยกันต่อนะครับ อารมณ์เหมือนกับเตรียมความพร้อมก่อนที่จะไปบวกนะครับ
What? No chit-chat or monologue? Just getting right to the point, huh?
ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับเจ้าปีศาจตัวนี้ดูเหมือนจะแตกต่างจากตัวอื่นนะโอเคเหมือนโอ้โห
Demon.
แตกต่างสิมีเลเซอร์เนี่ย มามามา เฮ้ยมันหลบว่ะ ยิง โอ้โห ผมโคตรชอบเลยแบบเนี้ยอะไรแบบที่มีเลเซอร์นะฮะ อารมณ์เหมือนเนียออโตมาต้าโอ้โห มาเอาสิ ยิงได้ยิงไป มาฟัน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  ฟัน มาอุ้ยมีฟิกแฟงด้วย
Hey, don't you...
นกกันดั้มมา ไปไหน ไปไหน มาฟัน เอาสิ เอาสิมาสิ เอากับผมนี่มา ยิง หลบได้เยี่ยมไปเลยเรามี skill อยู่ครับ โอ้โหมาวะ โทษทีวะไม่โดนเว้ย โอ้โหโดนวะจังหวะนี้โดนแล้วครับ โอ้โหมันโหดมากเลย ยิงยิง ยิง ยิง มาเฮ้ย ยิงยิง ทำอะไรอะ จะร้องเพลงทำไม โอ้ยดูท่าไม่ดีดูท่าไม่ดีครับ ไปครับ ไปครับ ดูท่าไม่ดีเฮ้ยโอ้โหจะตก เฮ้ยมันทำอะไรอะ มันจะทำอะไร เดี๋ยว อย่าพึ่ง
This doesn't look good.
ดูดูไม่ดีเลยต้องหยุดเธอไว้
Stop it.
มาฟันฟันฟัน อือหือ มาโอเค มาอีกแล้ว สองตัวนี้โอ้โหมาพร้อมกับ วงกลมโอ้โห โอ้โห โคตรมัน ยังไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
Your voice is so annoying.
โคตรจะ รำคาญเลยเ
How about I shut you up?
สียงแกเนี่ยหุบปากได้ไหม มา เออ โอ้โห ถ้าผมยิงเฉยๆอะ โอ้โหสองช็อต โอ้โหหลบได้ มันเอาทุกช็อตเลยเว้ยหลบได้ มันเอาอีกแล้วเลเซอร์หลบได้ เอาไปสิมา เอาดิ มา ยิง ยิง หลบได้ อืมเข้าใกล้ๆประชิดตัวเฮ้ยโอ้โห อือหือ โอ้โห โอ้ยหลายๆช็อตก็ไม่ดีนะไม่ไหวนะมือเนี่ย <laughs> นิ้วจะล็อกเอา มา อือหือ ซื้อเกมนี้ต้องเตรียมจอยไว้ทั้งสองอันครับเผื่อจอยพัง <laughs> ว้าว หืมเอาดิ อืมยิงมายิงมาเลย ยิงมาเยอะๆยิงมาโอ้โห ยิงมาเยอะๆมา มามามา โอ้ย งานเข้าครับงานเข้าตอนนี้ มันยังไงครับเนี่ย โอ้ยโชว์ลูกเคนไม่โดนโอ้โหหลบได้ จะกดต่อยมันกดค้างเฉยเลย หลบได้มามาฟัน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 อืม ตายแล้วตายแล้วจะตายแล้วโอ้โห ผมเนี่ยจะตาย ตายแล้ว ต้องหลบไปก่อน โอ้โหต้องหลบทุกช็อตแบบนี้ก็ไม่ไหวนะ โอ้ยโว้ว จบมาสักทีไม่หลบหลบทำไมวะ เอาดิ โอ้โห มันเอาอีกแล้วถ้าไม่ตาย จบมาสักทีตรงนี้แหละมา ร้อย
Dante's friend.
It's Lady.
You know her?
From my gunsmith days. Uh,
What?
<sighs> I can't believe you do this to Kyrie. I'm gonna have to tell her, man. I'm joking. Hey, loosen up your jockstrap.
Ha ha.
Don't do anything I wouldn't do. Chicka bow wow, chicka bow wow.
Yeah. Kyrie would kill me right now.
โอเค ไม่รู้ว่าจะลงคลิปนี้ได้หรือเปล่านะครับผมยังไงก็ฝากติดตามทาง YouTube Channel ของเราผ่านทางปุ่ม Subscribe ก็กระดิ่งไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูใน part ต่อไปดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อนะครับ โอเคแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ